เรื่องวุ่นๆของจีนเทาสองแก๊ง โดยมีตำรวจไทยเข้าไปเอี่ยวด้วย ยังไม่จบง่ายๆ แม้จะเกิดเรื่องมานานนับปีแล้ว เป็นแผนการเหนือเมฆ เมื่อจีนเทายืมมือตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของไทย จัดการจีนเทาด้วยกัน แต่มันเป็นข่าวอื้อฉาวขึ้นมา เมื่อทรัพย์สินนับพันล้านของผู้ต้องหา โดนเชิดไปใต้จมูกสตม.คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2567 เมื่อตำรวจกองกำกับการ 4 กองบังคับการสืบสวนสอบสวน สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง จับกุมจีนเทาชื่อนายอาลู่ ตามหมายจับตำรวจสากล เพื่อนำตัวส่งให้จีนแผ่นดินใหญ่ดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกง ปรากฏว่าตอนคืนทรัพย์สินของผู้ต้องหาให้กับภรรยาสาวชาวพม่าของอาลู่ ที่สำนักงานสตม.เมืองทองธานี กลับมีจีนเทาอีกแก๊งส่งคนมาที่สตม.แสดงตัวรับทรัพย์สินบางส่วนไปดื้อๆ ทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงสุดก็คือดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งมีเงินอยู่นับพันล้านบาท โดยอาลู่ตั้งใจจะส่งมอบดิจิทัลวอลเล็ตดังกล่าว ให้เป็นมรดกกับลูกชาย ในระหว่างตัวเองติดคุก เมื่อพบว่าถูกฉกทรัพย์สินอย่างอุกอาจ อาลู่จึงส่งภรรยาไปแจ้งความดำเนินคดี พร้อมส่งตัวแทนคนไทย เป็นตำรวจเก่ายศพันตำรวจเอก เข้าร้องเรียนเรื่องนี้ แต่ก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมใดๆ ตำรวจสตม.ปัดความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่รู้ไม่ชี้ลูกเดียว ทั้งนี้ตัวการที่ยืมมือตำรวจไทย จัดการอาลู่อย่างแยบยลคือหัวหน้าแก๊งจีนเทาที่ชื่อนายตงกัว จริงๆแล้วตงกัวและอาลู่ก็เคยร่วมงานกันมาก่อน เคยตั้งฐานที่ประเทศฟิลิปปินส์ในการฉ้อโกงคนจีนแผ่นดินใหญ่ ต่อมาก็ย้ายฐานไปยังประเทศเวียดนามและกัมพูชา เมื่อถูกทางจีนแผ่นดินใหญ่ไล่ล่าปราบปราม จึงย้ายมาอยู่เมืองไทย ซึ่งเวลานี้คือสวรรค์ของเหล่าจีนเทาโดยแท้ ตงกัวใช้บริการตำรวจยศ10ตำรวจเอก สังกัดสืบสวนสอบสวนนครบาล 6 ให้ไปชี้เป้าอาลู่ให้กับตำรวจสตม.อีกที มีคำถามว่าตำรวจสตม.มีเอี่ยวไหม กับการฮุบดิจิทัลวอลเล็ตของอาลู่ในการแชททวงเงินผ่านแอป WeChat ฝ่ายนายตงกัวโบ้ยลูกเดียว อ้างว่ามีนายตำรวจใหญ่ยึดดิจิทัลวอลเล็ตดังกล่าวไปอีกที ขณะที่บันทึกการจับกุมของสตม.ก็มีพิรุธน่าสงสัยอย่างมาก เพราะตำรวจไปกันเป็นชุดใหญ่มากกว่า 10 คน แต่พอลงชื่อในเอกสารบันทึกจับกุมกลับเหลือแค่ 3 คน สิ่งนี้ถือว่าไม่ปกติอย่างมาก เพราะปกติแล้วตำรวจจะแห่กันลงชื่อในบันทึกจับกุมจนยืดยาวเป็นหางว่าวเพื่อผลทางความดีความชอบในหน้าที่ราชการ แต่ทำไมจู่ๆตำรวจสตม.ชุดจับกุมกลับไม่อยากได้ผลงานเป็นเรื่องที่น่าคิด โอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุด ก็คือมาเฟียจีนเทาตงกัว แบ่งเงินกันกับทางสตม.นอกรีตบางคน ไม่มีฝ่ายไหนอมเงินไปทั้งหมด ล่าสุดตงกัวซึ่งหลบหนีออกนอกประเทศไปชั่วคราว ก็กลับเข้าไทยในชื่อใหม่ เพื่อหลบหลีกหมายจับตำรวจสากล เพราะตงกัวมีกิจการโรงแรมที่ย่านสีลมต้องบริหารจัดการและเขาก็มีพี่ชายเป็นประธานสมาคมชาวจีนตั้งอยู่ที่ตลาดไทยรังสิตแต่การดอดเข้าไทยของตงกัวไม่รอดพ้นสายตาเจ้าหน้าที่จึงโดนควบคุมตัวเรียบร้อยแต่เงินนับพันล้านในดิจิทัลวอลเล็ตก็เหมือนอ้อยเข้าปากช้างไปแล้วไม่มีทางที่ช้างอย่างตงกัวจะคายออกมา ในทางสืบสวนทราบว่าตงกัวนับถือมาเฟียหญิงจีนเทาที่ชื่อหวางฟังเป็นเหมือนพี่สาวคาดว่าคงจะมีการมอบเงินในดิจิทัลวอลเล็ตของอาลู่ให้หวางฟางนำไปฟอกเงินที่ประเทศเวียดนามทั้งนี้พฤติกรรมที่ตำรวจไทยเข้าไปมีเอี่ยวทำมาหากินลับๆกับแก๊งจีนเทานับเป็นภัยต่อประเทศชาติเนื่องจากเวลานี้นักท่องเที่ยวจากจีนแผ่นดินใหญ่พากันขยาดเมืองไทยไม่อยากมาเที่ยวเหมือนแต่ก่อน สาเหตุก็เพราะคนจีนแผ่นดินใหญ่เชื่อว่าเมืองไทยเป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งมาเฟียจีนเทาหากเดินทางมาเที่ยวไทยอาจมีอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ซึ่งการที่แก๊งจีนเทาสยายปีกได้ในไทยหากไม่มีเจ้าหน้าที่ไทยเป็นลมใต้ปีกคงจะพังงาดขนาดนี้ไม่ได้